สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำพล Official ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตุ้ยเรียบร้อยแล้วครับจอเนาะเกิดหยังขึ้นระบาดเนี่ย ว้าย อีพ่อตัวอีพ่อสวัสดีพ่อ อีพ่อจะคือผู้เดียวโคโลระบาดเนี่ย
มาตั้งผู้เดียวเราหมู่พระท่านมาตั้งอยู่
พอเกิดหยังขึ้นระบาดเนี่ย
คือว่ามีผู้ใดขึ้นมาจากคน
ไฟเฟื่อนยังบ่มีเลยบาดเนี่ย
เออไฟยังว่าท่านมาหอย
รถเพิ่นนะครับ
ฮะ
รถเพิ่นมีปัญหา
ที่
ครับ
โอ้รถอันไฟเฮา
รถไฟรถกองคนกองคนอย่างนั้นล่ะ
ที่บัตรมีมีบัตรไทยกันอามาที่เขายังไง
ซ่อมอยู่ครับ
โอ้สอบอยู่รถ
ซ่อมเบรกเบรกไม่มีปัญหาพี่น้อง
เบรกมีปัญหาเออ
ยังว่าอีพ่อยืนโคโล
คือบ่มีของถ้าเอาป่านนี้แล้วมี
แล้วเพิ่นแล้วล่ะพ่อเอ้ย นี่ครับพี่น้องเอา โอ้ยพี่น้องไฟยังบ่มีจักหลอดเลยเด้อนี่ รถเพิ่นมีปัญหาครับ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง ยี่สิบ ตาจอย มันนี่ใส่แต่ไฟป้ายเตี้ย <laughs> ไฟครับผมมีจักหลอดเลยเตี้ย โอ้ย นี่ โอ้มันนี่มันนี่ใส่สีหลอดเตี้ย มันนี่ใส่สักทีเตี้ย
นี่ครับ ใส่ใส่ที่หลอดใส่ที่หลอด
เอา ไปใส่หลอดไฟเฮา
ไฟมันหลายอยู่อะรถไฟมานี่
มาเป็นหยัง
รถมัน เบรกมันแตกครับ
อ้าว ตอนนี้อยู่ไสล่ะ
อยู่อัน นี่แบบร้อยกำลังมาครับแต่ว่าไอ้ฮอน
บ่โอ้ยมาอยู่
คันพันบ่คันบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็เมื่อเอาแลนยาวงานยาวปุ๊บ
อันตรายเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ยบ่เบาแล้ว
ก็เลยต้องไปส่ง
โอ้ยนี่พี่น้องนึกว่าเป็นหยังนึกว่าสิติดซ้ำนี่ตัว ก็ยังว่าอยู่กองเกินก็ยังแปลนมาเติดอยู่
บ่ติดแต่สว่างชวนถึงไหน
เออห่านมงห่านมิกไปใส่ก็บ่เห็นนะ
รอรถคันนั้นแหละคันเดียวแล้ว
<laughs> รอคันเดียวเลยเนาะโอ้ยนี่ครับพี่น้อง เอาใหม่กันแรงใจทีมงานครับพี่น้อง อืม นี่ครับพี่น้อง โอ้แปลนเติดเลยพี่น้องมาเนี่ย นี่ครับพี่น้อง
บวชเป็นชุดมากนะครับ บวชมาได้สี่ ไปบ้านอีหลานะครับบวชได้สองมื้อไปซอยบุญบ้านอีหลา ก็บวชมากะเพิ่นก็เลย มาบัดนี้เพิ่นก็ บอกว่าแอดมินขาดผมก็เลยสมัครไปกับเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยรับผมมาผมก็เลยได้ยาวเลยครับ
ตอนนี้มาหากำลังกันนั่นเลยครับ มาหาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ให้ให้เพื่อนให้เอฟซีเพิ่นสัมภาษณ์ติ <laughs> เอออืม
เพิ่นถามมาครับผมก็เลยนี่ครับ
อีแม่ทั้งไหนล่ะทั้งนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบๆต่อไปนะครับเดี๋ยว
อืม โอ้เสียอุ้ยคือไก่แท้
พาไปเบิ่งร้านค้านะครับอันนี้ แอดมินตุ้ยครับพี่ตุ้ยครับพ่อตุ้ยครับสวัสดีครับ
ปาด สวสวัสดีครับ ตอนนี้ซ่องเจ้าของก่อน
โอ
อันเดี๋ยวจะมาท่านแอดมินเดี๋ยวไปก่อน
้ อันนี้ผู้ชมพันกว่าคนนะครับส่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอ้ย พี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานเฮานี่
อู
รถ้เวทีรถไฟเฮาครับ
นะครับเนาะ
มาจากเสดิครับ จากโลพ่อพ่อสิบโลบ่
เราชมบรรยากาศเนาะผู้ใดอยากชมบรรยากาศ
สิบสาสิบสา เมื่อสิบนี้ครับพี่น้องเป็นยังครับนี่ครับเขาพนายกทางแกนว่าอะไรเสียมานํได้เนี่ย ป้ากะติกครบเสร็จ นี่ครับพี่น้องโอ้ยนอนซ่อนหลาย
รถไฟเขาอยู่ใส่ละจ้าเดี๋ยว
รถไฟเฮาบ่ครับ รถไฟตอนนี้เบรกเขามีปัญหา
บ่จ้าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
อันอยู่อันอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ ใกล้แล้วครับใกล้สิฮอดแล้วเพราะว่า อย่างที่ว่าแหละมันเนาะมันยากเลยครับบ่ซ่อมให้มันแล้วมันทั่วเลยเนาะมันเป็นอย่างมากมันยากเด้
อันอันอันไปเรียนใจ เราเลื่อนมาปีนี่ไปเรียนใจมันขึ้น
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นมันหลาย
น่าของแท้ได้นี่ของแท้ได้นี่
เราว่าคนเป็นสองหมื่นกว่าคน
แมนครับแมน
งานงานแจกเขา
ครับ โอ้พี่น้องเสียเขาเนาะเพราะว่า สัมผัสผู้จัดแหละครับพอหลังจากเพิ่นผิดหวังปีกายนี่ปีกายนี่ว่าสิมาเล่นอยู่เดือนนี่แหละ พอดียกเลิกก็เริ่ม เราก็เลยไปจ้างมาซะแล้วก็ว่า นี่ครับไปเอามาใหม่เอาให้ถึกใจเจ้าของเลยนะครับ นี่ครับบ่ต้องห่วงครับมาร้อยเอ็ดบ่เคยผิดหวัง มาร้อยเอ็ด
ใส่จ้ามือ
อุทุมพรครับศรีสะเกษ แล้วก็จังหันไปหาเว้าไทยก่อนมาเนี่ยไปอยู่ภาคกลางมาเนี่ยไปโซนสมุทรสาครไปโซนพุ่นละครับ โกกหลากระยองพุ่นละบาดนี้ จังใดก็ให้ บางใหญ่ก็ให้กำลังใจลูกหลานเด้อเหลืองหมดแล้วตอนนี้ <laughs>
มาฮอดแล้วบ่อุ้งอิง
จักหน่อยครับสักพักครับจักหน่อยจักหน่อย ตอนนี้ครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องร้อยเอ็ดเท่า นี่ครับ
ไปยังมี
ยังบ่มีครับบ่มีตลอดเลย ครับมืดมืดมืด อืมนี่ครับพี่น้องพี่น้องเสียเฮาเอา นี่ครับพี่น้อง มืดปึ๊ดเลยพี่น้องแปลนเติดเลย นี่ของแท้นี่ เอฟ ซี ของแท้ได้นี่นี่ของแท้ได้นี่ แล้วก็สิมีกองมีอย่างนั้นครับรถขนาดสิมีทุกอย่างตอนนี้บ่มีอย่างจักอย่างเลยแปลนเติดเลยตอนนี้ อีแม่ไหนๆกันไหนๆแล้ว อีแม่ติดตามสาวน้อยเขามาโดนแล้วบ่เนี่ย
โดนนะจ้า
ก่อนนี่หลามาอีกบ่
ก่อนนี้ ก่อนนี้ลาอีกเลย
โอ้
อีลาบอกเลขถือเพิ่นเรื่อยเลย
แน่เอาอีกแล้ว ผู้ใดมากก็บ่บ่บอกเลขกันโน่นนี่นั่นมากหลายเนาะถือหลาย
ถือ
อื
เพิ่นอยู่อีลาบอกเลข
ม ความฝันนะ อืมผมก็ความฝันอยู่
มันไปศรีสะเกษมันรถแห่กันนำไปเด้
ฮะ
มันไปศรีสะเกษสาแมนนี่ก็นำไป
โอ้บางคนจับบางยาบางกรล่าสุดเนี่ย
จ้ากันนำ
คนเศร้าจับแล้วแหละเดี๋ยวนี้มิแต่บอกทั้งอ้อมๆเอา โอ้แสดงว่าติดตามมาโดนแล้วเนาะ
จ้าโดนแล้วจ้าไปนำไปเบิ่ง
อืมก็พอได้หมานน้ำเพิ่นอยู่ อันล่าสุดนี่ได้อสะ
นะ
ล่าสุดนี่ถึงน้ำเพิ่นบ่
ล่าสุดกูถือว่ายังยิน
มีหอดมีหอดมียินยินมียินยินน้ำบ่นี่นี่มีหินน้ำเถี่ย โอ้นี่ครับพี่น้อง ท่านน่ะก็เอาข้าวมากินครับพี่น้องโอ้ยคักปะหยัง นี่แหละครับหมอลำ สาวน้อยเฮามามาเจอแบบนี้แหละครับนี่เป็นอันวัฏจักรแหละครับผู้ใดมากอะ เอฟ ซี พ่อปูสาดมากินข้าวกินน้ำหน้าฮ้านตัว บางคนกันนี่ครับเอ้ยแม่ได้เบิ่งสดจักเทื่อหรอครับปีนี้
นะ
ได้เบิ่งสดจักเทื่อไป
ได้
ได้เบิ่งหน้าฮ้านจักเทื่อหรอบ่ปีนี้
อุ้ยหลายเที่ยแล้วจ้าเออแปดเที่ยละ
ล่าสุดจะไปเบิ่งไสมา
อันร้อยเอ็ดอัน
ร้อยเอ็ดนั่นดิ
ร้านเมกะเชฟนั่น
นี่ก็สิบ
โอ้แม่กะเชษนะบ่อื
น้ำหาว่าสันบ่เห็น
ม นำหาไผ
น้ำหาหมอลำหาหมอลำเนี่ยเรา
หาหมอลำนั่นแล้ว
บ่
เพิ่นว่าอยู่บ้านหยังเงือบ้านบ้านบักเอือว่าซั่นนะบ้าน
เอาบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นลงมาในแม่ก็บ่ได้ลงในบ่ได้เบิ่งในเพจติ
จะเบิ่งอยู่เพิ่น
บ่รู้จักว่าเมกะเชฟ
ต้องเบิ่งในนั้นครับต้องเบิ่ง
ที่แรกว่าอยู่บ้านนี่ยังกว่า
เออเพิ่นย้ายมาหันตัว
เพิ่นย้าย
เอ้ยนั่นเห็นบ่เพิ่นย้าย
แม่น
เออแต่ว่า
ครับพี่น้อง
เออ หน้าสนามบินพุ่นน้ำ
ของแท้ตัวเนี่ย
กลับขึ้นมาอีก
เอานี่ครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกันเอา เหลืองหมดเลยให้ผมตัวเนี่ย ฮอดปีเจ็ดสองพุ่นละ ซุมือซุมือเลยงานซุมือทุกวัน
งานทุกวัน
งานเต็มตลอดเดือนเลยเห็นบ่
เบิดปีครับ
เบิดปี
ปีหน้าปีฮื้อปีลึงปีกึ่งพุ่น
เต็มตลอดเลย
งานเต็มเลยแบบ
ครับ ครับ
ทางละเอียดเขามีบ่ล่ะปีหน้า
นี่นั่นแหละเก่าล่ะ
ใช่ครับ
ทางละเอียดเขามีบ่ปีหน้า
บ่มั่นใจเด้อครับ
วันวันที่ยี่
โอ้ยมี
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์บ้านท่าม่วงอีก
บ้านท่าม่วงนี่เด้
นั่นสุดเจ้าละฮู้ก็ข่อยอีกแหม
เออ
นั่น
สาวหน่อยเพชรบันแพงบอยศรีวิชัย
ครับ
ปฐมบ่
นี่ครับพี่น้อง
ระเบียบวาทศิลป์ก็มี
เอาเอา
สี่คณะ
โอ้หมอลำสี่มือสี่คณะเอา
เดี๋ยวเบิ่งสาวหน่อยนี่ล่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดสาวน้อยเพชร
อืม
สาวน้อยวันแรก
บ้านแพง
เออเจ้ากับ ขอโอ้ยสาธุในมือแรกก่อนเขานะ โอ้ยสาธุเนี่ย
วันมื้อแรกวันนอน
มือแรกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วมือที่สองคณะระเบียบมือที่สามบอยศิริชัย
มีแต่ มีแต่น้ำหลังมูยังไงก็ไปดมแต่เหี่ยวมู
อันนี้ก้อนหมู่เลยเหรอ
ครับสาธุเอาไหนๆกับมวนๆนะแม่เด้อ
จ้า
มวนๆเด้อย้วย
ก้อนหมูอย่าไปขี่คักหลายไว้คักหลาย
บ่ดอก บ่ปานนั้นดอกครับ อ้ายฝรั่งน้อยปานนั้นโซเฟียบ่บ่แม่นเด้มื้อนี้โซเฟียของสิมาดอกเพราะโพนทองก็บ่ได้ไกลเนาะ
ไกลบ่ไกล
โพนทองแน่เสียยโสก็บ่ไกลทางอาจสามารถก็สิบกว่าโลสิบแปดโลมื้อนี้กึ่งกลางเอา จังได๋ก็มาให้กำลังใจกันพี่น้องนี่ครับ ส่งเข้ามากำแพงพี่น้อง นี่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อแม่เด้อเอา นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับพี่น้อง ไฟบ่ทันมีก็มืดเลยแหละพี่น้องเอ้ย ต้องถ่าเพิ่นก่อนตัว จังไดกะ พ่อค้าแม่ขายก็หลาย อันเนี้ยอยู่พี่น้อง โอ้โหหลายคัก เพิ่นอยู่ทางในเลยพี่น้อง เฮ้อ ที่บ้านไหน ไกลบ่จากนี่
ยี่สิบโลพุ่นละใจมากเนอะอยาก
มากหลายเนาะ
มากแล้วนี่เห็นไหนสิได้เห็นตัวสดๆเพิ่นก่อน
เห็นผู้ใด
น้องอุ้งหญิงมาหรือไป
ยังบ่ทันมาครับ
โอ้ยเห็นหยังอยู่เห็นแต่พญายแหลมว่าสิบายมือว่าไปไป
บ่แน่แต่รถไฟยังบ่ทันมาบางเนี่ยเจ้าเห็นบ่นี่ อืมเยี่ยม
บ่บ่เคยถ่าลูกคนตัวเนาะ
ครับพี่น้อง
มาบ่มาก็สร้างตัวข่อยเห็นไปแล้วนอนหลับแล้วข่อย
เออปานนั้นเลยเตี่ย
อีหลี
ของแท้เนาะเจ้านี่สายมวลสายจวดเนาะ
เอ้ยข่อยนอนเบิ่งแต่โทรศัพท์นี่นอน
เจ้าเจ้าเบิ่งจักเทื่อละปีนี่
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งจักรอบแล้ว
เบิ่งแต่เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์
น้องโตมึงยานะ
เบิ่งสองสามมื้อแล้วล่ะ
เล่นอยู่ทงหน้านั่น โพดโพดเนาะสุดเจ้าเนาะ
ปีหน้าตุข่อยจองเลยเด้
เด้ไผนั่นไผนั่น
วันที่สี่ตุลา
ผู้ใดนั่น
ที่มันซอง
จะว่าสิจับมือเล่าแม่นบ่นั่น
ยายแหลมนี่เราข่อยเห็นบ่ก็ดีใจบ่
อ้าวนี่ครับพี่น้องเห็นป้ายก็ดีใจแล้วเจ้าเนาะ
ข่อยกินฮอดเจ้ามาพี่
พี่น้องอีพ่อแหลมเตี่ย
เอาก่อน
เพิ่นฝากไป
เท่ายางอยู่เออเท่าบ่เท่ามากันมาแตะพุ่น
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะฟอร์มไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับมากำลังใจทีมไฟครับพี่น้องมาไปเอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ